เปิดสายตาเจ้าสาวลูลู่มองก้องห้วยไร่ ลูลู่หลังเห็นก้องห้วยไร่ใส่ชุดบอลไปร่วมงาน เรียกได้ว่างานวิวาห์ของนักร้องลูลู่อาสยามแฟนหนุ่มนอกวงการ ซึ่งคบหาดูใจกันมานานถึง 17 ปี ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเมื่อช่วงปลายปี 2563 แต่ด้วยสถานการณ์ของโควิดทำให้ทั้งคู่ต้องเลื่อนงานแต่งออกไปก่อน และเมื่อต้นปี 2565 สาวลูลู่ได้ปล่อยภาพเวดดิ้งสุดหวานกับแฟนหนุ่ม ออกมาให้แฟนๆ ได้กดไลค์และคอมเมนต์กันรัวๆ ล่าสุดวันที่ 12 มีนาปี 2566 ฤกษ์ยามงามดีสาวลูลู่และแฟนหนุ่มนอกวงการได้ควงแขนกันเข้าพิธีแต่งงานตามประเพณีไทย ฝ่ายเจ้าบ่าวก็ได้ยกขบวนขันหมากแห่ตามประเพณีไทยเพื่อสู่ขอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น มีญาติญาติร่วมกันเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้ด้วย พร้อมทั้งเพื่อนๆในวงการบันเทิงไปร่วมแสดงความยินดีกันเพียบ และในช่วงเย็นของวันนี้ก็จะมีพิธีฉลองมงคลสมรสเช่นเดียวกัน ก้องห้วยไร่ที่เรียกได้ว่าสร้างสีสันแย่งซีนเลยทีเดียว โดยเจ้าภาพบอกให้แต่งตัวแบบสบายๆ เจ้าตัวจึงมาแบบสบายจริง ทั้งนี้ก็ได้มีการแชร์คลิปของก้องห้วยไร่พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า เมื่อพี่ลูลู่เจ้าสาวบอกว่าแต่งตัวง่ายๆสบายๆ โดยหนุ่มก้องห้วยไร่ก็มาในชุดฟุตบอลที่ดูสบายๆชิลๆตามที่พี่ลูลู่ได้บอก และจากคลิปดังกล่าวจากสายตาทางด้านลูลู่นั้น ได้เห็นชุดร่วมงานของหนุ่มก้องแล้ว ต้องบอกเลยว่าบ่งบอกทุกความรู้สึก มองตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าจริงๆ เจ้าตัวนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้ว่า กาลเทศะถูกสร้างถูกประดิษฐ์ขึ้นมาที่หลังก่อนที่มนุษย์เกิด ใครอยากใช้ก็ใช้ไปอย่าบังคับกับตน ตนสะดวกแบบนี้ พร้อมกับยินดีให้กับงานแต่งของสาวลูลู่และแฟนหนุ่มนอกวงการ